และนี่คือเจ้า Volvo S90 2.0 D4 Momentum นะคะ รถค่ายนี้ที่ใครหลายคนมองข้าม แต่ถ้าได้ลองใช้แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลงรักอย่างแน่นอน Volvo S90 ปี 2018 คันนี้เนี่ยเลขไมล์วิ่งไปที่ 160,000 กิโลเมตรค่ะ สภาพดีมากและ PJ Car Mart ขอเสนอที่ราคา 899,000 บาทเท่านั้น ท่านไหนที่เครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลย ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางออนไลน์ของ PJ Car Mart หรือจะติดต่อผ่านเบอร์ด่วนนี้ได้เลยนะคะ 0843253886 ค่ะ Volvo นะคะ ตั้งแต่เขา rebrand มาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสาวกความมินิมอลความเรียบหรู clean ตาต้องชอบแน่นอน แต่ถ้าใครที่ชอบความเยอะๆหน่อยก็อาจจะไม่ชอบเจ้าคันนี้นะ จุดเด่นของเขานะคะ คือไฟหน้าของเขาตรงนี้ค่ะ เป็นค้อนโยเนียของพี่ทอนั่นเองนะคะ พูดทุกครั้งรีวิวทุกครั้งบอกเลยว่าดีไซน์ทำออกมาได้ดี แล้วก็ดูโดดเด่นรับกับตัวรถมากๆค่ะโดยเขาสามารถปรับองศาตามพวงมาลัยไฟสูงอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่าช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายเป็นยังไงค่ะ ต่อกันที่ด้านท้ายนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยใหม่ชอบไฟท้ายตัว C แบบนี้มากๆนะคะ ซึ่งก็รับกับ body รถเส้นสายลายเส้นของเขาได้ดีค่ะ เรื่องของที่เก็บสัมภาระคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถซีดานไซส์ใหญ่ที่พื้นที่เก็บสัมภาระเยอะนะ ใครที่เป็นสายกอล์ฟนะคะ อยากใส่ถุงกอล์ฟใหญ่ๆอย่างเงี้ยสามารถใส่ได้สบายประมาณ 2-3 ถุงนะคะ มันลึกๆเข้าไปด้านในค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ต่อกันที่ภายในนะคะ ข้างในก็คือคงคอนเซปต์ความมินิมอลดูแบบสแกนดิเนเวียนสุดๆนะคะ ด้วยภายในที่ดูหรูหราแล้วก็เรียบง่าย อย่างแรกเลยที่ขึ้นมาจะเห็นพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นแบบ multifunction แล้วก็ปุ่มที่แอบดูการใช้งานค่อนข้างยากนะไม่บอกแบบนี้แล้วกันว่ามันแทบจะดูไม่ออกเลยนะคะ ว่าแต่ละปุ่มเนี่ยคือปุ่มอะไร แต่ถ้าใช้สักหน่อยก็อาจจะชินแล้วก็คุ้นตามากขึ้นค่ะ ส่วนของเรื่องความเนียบนะคะ เอาไปกินเลยนะ ทุกอย่างเส้นสายลายเส้นของเขาทำออกมาได้เนียบมาก ไม่มีตรงไหนที่ให้ความรู้สึกปอกแป๊กงองแงงใดๆเลยนะคะ ทุกอย่างคือเนียบสุดๆ ฝีเข็มต่างๆทำได้ดีมากๆค่ะ อีกหนึ่งความชอบของใหม่นะคือหน้าจอกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็มาตรวัดด้านหน้าคือ UI ของเขาก็คือทำได้ดี แล้วก็สามารถตอบสนองได้ว่องไวด้วยนะ การใช้งานเนี่ยส่วนของหน้าจอเนี่ยง่ายนะคะ ต่างจากบริเวณ multifunction ตรงนี้มากๆนะคะ อย่างบริเวณจอกลางนะคะ ก็คือรวมทุกอย่างไว้ในนี้เลยประหนึ่งแบบรถไฟฟ้าที่ส่วนใหญ่เขาชอบใส่ทุกอย่างไว้ในนี้ใช่ไหมคะ ก็อันนี้ถ้าบอกมาได้ค่อนข้างดีนะ ถ้าเราอยากจะดูอะไรนะคะ หรืออย่างพวก service ต่างๆ ว่ามีอะไรที่เราต้อง service บ้าง สามารถดูจากตรงนี้ได้เลย ระดับน้ำมันเครื่องต่างๆ ก็คือมีให้ค่ะ แล้วก็ถ้าคิดว่าตรงนี้มันใช้งานยากไปนิดนึงนะ ตรงนี้นะคะ กรณีที่เราจะแบบเปลี่ยนคลื่นเพิ่มเสียงต่างๆ ตรงเนี้ยก็คือใช้งานได้เหมือนกัน ซึ่งถือเป็นจุดแข็งนะ ไม่บอกเลยว่ารถทุกคันถ้าใส่ทุกอย่างอยู่ที่จอเวลาขับขี่เหมือนเราต้องเปลี่ยนจุดโฟกัสนะคะ อันนี้ถือเป็นจุดแข็งที่อะไรอะไรที่สำคัญหรือว่าเราใช้บ่อยๆ เพิ่มเสียงเบาเสียงเปลี่ยนคลื่นอย่างเงี้ยค่ะ ยังใช้ตรงบริเวณด้านล่างตรงนี้ได้ ต่อกันที่ที่นั่งบริเวณด้านหลังนะคะ ไม่บอกแบบนี้เลยว่า legroom เหลือเยอะมาก ใครที่สูง 180 185 ยังนั่งได้สบาย และเบาะแถวหลังก็คือนั่งได้สบายมากๆ เช่นเดียวกันค่ะ เราจะเป็นทั้งคนขับหรือจะเป็นผู้โดยสารด้านหลังนั่งสบายทั้งหมด ถ้าเราเป็นผู้บริหารที่มีคนขับนะคะ แล้วเรานั่งด้านหลัง ข้างหลังยังดีอยู่มากๆค่ะ ทั้ง headroom legroom นะคะ เหลือเฟือเลย แล้วก็แอร์หลังนะคะ มีมาให้เรียบร้อย สามารถปรับลมแรงต่างๆ ได้ มีม่านบังแดดให้นะคะ บริเวณด้านหลัง คันนี้เนี่ยมีเรื่องของช่องต่อสายไฟต่างๆ ก็ยังพอจะมีอยู่นะคะ แต่จะเป็นรุ่นเก่านะ จุดด้อยของเขาข้างหลังเนี่ยขอยกให้แค่อันนี้แล้วกันเนาะ ก็คือมันไม่ได้เป็นแบบว่าดีๆอ่ะ มันเป็นแบบตะแกรงตะแกรงแบบนี้ อันนี้คือข้อด้อยของเขา อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ บริเวณที่วางแก้วก็ทำออกมาได้ดีดูแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่ใน position อยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วย ตัวรถนะเป็นเครื่องเบนซิน 2.0 ลิตร พละกำลัง 196 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะค่ะ อัตราเร่งเนี่ยทำได้ดีมาก ตอบสนองดี พวงมาลัยไว ในขณะที่ช่วงล่างก็เซ็ตตัวออกมาได้กึ่งกลางระหว่างความนุ่มแล้วก็ความ firm ถือว่าเป็นช่วงล่างที่ไม่ได้โดดเด่นไปในทางใดทางหนึ่ง แต่ว่าเน้นให้คนส่วนมากเนี่ยใช้งานได้สะดวก คือคนส่วนใหญ่น่าจะชอบกันค่ะ ลืมบอกไปเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยมีกล้องมองหลังให้ด้วย ซึ่งภาพของเขาก็ค่อนข้างคมชัดเลยค่ะ ภาพรวมนะคะก็คือขอสรุปไว้แบบนี้เลยค่ะ คันนี้เหมาะกับคนที่อยากได้รถขับสนุก อยากซิ่งก็ซิ่งได้ อยากขับในเมืองนั่งสบายก็สามารถทำได้จบในคันเดียวนะคะ และที่สำคัญคืออยากได้รถที่ไม่ซ้ำใคร คือเรียกได้ว่าสวยหล่อแบบไม่ซ้ำนะจัดคันนี้ได้เลยค่ะ